แต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่ผมแปลกใจไม่ใช่ว่าโหวตให้กับภูมิใจไทย สิ่งที่ผมแปลกใจกับเพื่อไทยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคการเมืองที่พยายามพูดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นตัวแทนของเสียงประชาธิปไตย เขาพูดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นตัวแทนของคนที่เคยต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมความยุติธรรม และพรรคเพื่อไทยก็เป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่ควรจะทราบดีว่าคนที่เห็นต่างทางการเมืองถูก กลั่นแกล้งทางกฎหมายขนาดไหน แม้กระทั่ง หนึ่งหนึ่งสอง เองนะครับก็มีการดำเนินคดีกับคนจำนวนมากที่เป็น supporter ของพรรคเพื่อไทย แต่ทำไมนะครับพรรคเพื่อไทยกลับเลือกที่จะหันหลัง ไม่ว่าจะหันหลังให้กับร่างของภาคประชาชน หรือหันหลังให้กับร่างที่พยายามที่จะรวมทุกความแตกต่างให้มากที่สุดเนี่ยอย่างของพรรคประชาชนแล้วเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นพรรคของฝ่ายประชาธิปไตยอีกแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของการต่อสู้ของคนที่เห็นต่างทางการเมืองอีกแล้ว เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของการปล่อยให้คนที่เห็นต่างทางการเมืองติดคุกต่อไป โดยที่คุณไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยวหนึ่งของหัวใจในการที่จะรับผิดชอบ หรือการที่จะใช้อำนาจในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ คุณคือพรรคการเมืองที่ปราศจากซึ่งกระดูกสันหลังแห่งความกล้าหาญในการที่จะฝ่าสังคมไทยเนี่ยออกจากวิกฤตอย่างที่มันควรจะจะออกตั้งนานแล้ว ก็เสียดายนะครับที่พรรคเพื่อไทยมีมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าก็ชัดเจนนะครับชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือพรรคการเมืองนะครับที่มีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อนะครับไม่ได้แตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นอีกแล้วนะครับก็ชัดเจนดี